ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิก YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง กลไกหักลำไทยประดิษฐ์นะครับ โมเดล หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะฮะก็จะเป็น กลไกหลังอ่อนนะครับ แล้วก็ safety ต่างๆนะครับ งานโมเดลตัวนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ ผลิตขายนะครับ ไม่ได้ยังไม่เคยทำขายให้ใครนะครับผม วันนี้จะมา ให้ดูเกี่ยวกับ ระบบ safety นะครับของงานไทยประดิษฐ์นะครับ ซึ่งจะเป็นระบบเหมือนกับตัว หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวโมเดลกันก่อนนะครับ ตัวโมเดลอันนี้จะเป็นสัดส่วนของ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เลยนะครับ แต่ว่าเป็นงานหักลำไทยประดิษฐ์นะครับ เป็นงานโมเดลเพื่อการศึกษานะฮะ ชิ้นส่วนทุกชิ้นเนี่ยเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ แต่มิติของงานเนี่ย จะอยู่ในรูปแบบของไทยประดิษฐ์นะครับ ก็คือ เป็นชิ้นงานที่ขึ้นรูปจาก วัสดุแผ่นนะครับ แล้วนำมาประกอบ อันนี้เป็นพลาสติกทั้งตัวนะครับ ไม่ใช่อาวุธปืนนะฮะ เรามาดูในส่วนของการหักลำนะครับ ก็ รูปแบบที่ผมใช้ก็จะเป็น บีบที่หน้าโก่งไกนะครับ แล้วก็หักลำขึ้นนะครับ จะเป็นระบบดีดปลอกครับ ตัวครอบลำนะครับ จะติดอยู่กับตัวลำกล้องเลยนะครับ อันนี้จะแกะแบบมาจาก หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ที่ เป็นโมเดลของไทยประดิษฐ์นะครับ แต่ว่าจะ ทำระบบหลังอ่อนที่ใช้งานได้นะครับ อันนี้ระบบยังไม่ค่อยลื่นนะครับ มันไม่ได้ขัดนะครับ ตอนประกอบไม่ได้เก็บงาน ระบบหลังอ่อนใช้งานได้จริงนะครับ ซึ่งในงานโมเดลของไทยประดิษฐ์เนี่ย ระบบหลังอ่อน ในบางรุ่นนะครับ ส่วนมากนะครับ จะใช้งานไม่ได้นะครับ ไอ้ที่ใช้งานได้เนี่ย ในงานไทยประดิษฐ์เนี่ยแทบจะไม่มีให้เห็นเลยนะครับ ตัวนี้จะใช้งานได้ทั้ง หลังอ่อนห้ามไกนะครับ กับตัว safety นะครับ ก็คือตัว safe ไกนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหลังอ่อนนะครับ ง้างนกนะครับ ถ้าเหนี่ยวไกนะครับ โดยที่ไม่ได้กำที่หลังอ่อนนะครับ เหนี่ยวไกเลยเนี่ย จะเหนี่ยวไกไม่ได้นะครับ ตัวหลังอ่อนจะ safe ไกไว้ไม่ให้สามารถกด เพื่อปลดล็อกนกสับได้นะครับ จะปลดล็อกได้ก็ต่อเมื่อเราทำการบีบนะครับ ที่หลังอ่อนเข้าไปนะครับ แล้วก็กดยิง นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม อันนี้จะฝืดหน่อยนะครับ ยังไม่ได้เก็บงานนะครับ แล้วก็ตัวนกสับก็จะเป็นสองชั้น เหมือนเดิมนะครับ ตามรูปแบบของไทยประดิษฐ์ทั่วไปนะครับ แต่จะไม่มี อ่า safe ใน ในช่วงของพักนกนะครับ ตัวพักนกเนี่ยจะสามารถใช้ตัวนี้ safe ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวดูนะครับ เวลาปลดนกก็กำหลังอ่อนปกตินะครับ แล้วก็ กดไกก็จะปลดนกลงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใส่ เข้า safe เอาไว้นะครับ ดัน safe ขึ้นด้านบนตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ตัวล็อก safe นะครับ ก็จะ ดันขึ้นดันลงได้แบบไม่ได้มีเสียงก๊อกแก๊กอะไรนะครับ ปกติจะมีเหล็ก แทงนะครับสอง สองมุมนะครับ เพื่อเป็นการล็อก safe ไม่ให้เคลื่อนย้าย ได้เองนะครับ โอเค เราเข้า safe นะครับ ดัน safe ขึ้นนะครับ โป๊ะแบบนี้ ตัวไกเนี่ยจะไม่สามารถปลด นกสับลงได้นะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้คือเรากำหลังอ่อนเอาไว้แล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะปลดลง แต่ถ้าเกิดเราปลด safe ลงนะครับ มันก็จะปลดนกลงได้นะครับ ตัว safe นี้จะทำงาน สองจุดด้วยกันนะครับ ก็คือจะ safe ในส่วนของ พักนกแล้วเข้า safe นะครับ ถ้าดึงนกขึ้นในตอนนี้จะไม่สามารถขึ้นนกได้นะครับ จะต้องปลด ตัวนี้ลงนะครับ แล้วก็ขึ้นนกนะครับ ถ้าจะใส่ safe ในจุดที่สองก็สามารถ safe ได้เหมือนกันนะครับ ยิงไม่ได้นะครับ ปลด safe นะครับ ยิงได้นะครับ แล้วก็ในส่วนที่ safe ทำงานไม่ได้ก็คือ นกกดเข็มอยู่ในลักษณะนี้ที่ไม่อยู่ในจุดพักนะครับ safe จะขึ้นไม่ได้นะครับ จะขึ้น safe ไม่ได้นะครับ มันจะติด มันจะติดกลไกของ ตัวนกสับไอ้ตัว sear lock นะครับ มันจะไม่สามารถ safe ได้ แต่ถ้าเกิดว่า นกสับนะครับ ขึ้นอยู่ในจุดพักนะครับ สักครู่นะฮะ แบบนี้นะครับผม ตัว safe นะครับจะสามารถดันขึ้นไปได้นะครับ ก็ safe ปกตินะครับ ไม่สามารถปลดนกลงได้นะครับ แล้วก็ปลด safe ก็แบบนี้นะครับผม โอเคหลังอ่อนก็แบบนี้นะครับ แต่ว่า ตัวนี้เนี่ยมันยังต้องเก็บรายละเอียด อีกนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ระบบเนี่ยมันคล่องตัวแล้วก็ราบรื่นขึ้นนะครับ ก็เลยตอนนี้ยังไม่ได้ทำ ยังไม่ได้ทำขายนะครับ อันนี้เอากลไกมาให้ดูนะครับสำหรับตัวหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ พักนกนะครับ แล้วก็ง้างนก กดไกยิงไม่ได้นะครับ กำหลังอ่อนยิงได้นะครับ อ่า ระบบก็จะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นก นกกดเข็ม safe ไม่ได้นะครับ แล้วก็พักนก safe ได้ อ่า แบบนี้นะครับผม อันนี้ไม่ได้ใส่เข็มเอาไว้นะครับ อันนี้ก็ระบบบีบปลอกนะครับเหมือนเดิม ใส่เข้าไปนะครับ บีบหน้ากล่องไกนะครับ แล้วก็บีบบีบปลอกออก ก็จะประมาณนี้ อันนี้ประกับเป็นประกับไม้นะครับ ผมใส่ประกับไม้เอาไว้ ก็ยังเหลือเก็บรายละเอียดอีก ก็อีกคงจะอีกนานนะครับ ฝ่าจะเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับตัว โมเดล หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ อันนี้เอามาให้ดูระบบกันเฉยๆนะครับ ว่าระบบการทำงานของ หักลำไทยประดิษฐ์ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ จะ อยู่ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งในงานจริงเนี่ยจะมี safe ตัวนี้นะครับผม มีคนที่ทำเป็นงานจริงอยู่นะครับ ที่ safe ตัวนี้นะครับ แต่หลังอ่อนเนี่ยก็ไม่ค่อยมีนะครับ ตัวหลังอ่อนที่ใช้งานได้จริงไม่ค่อยมีนะครับ จะมีเป็นหลังอ่อนที่แบบเป็นแค่โมเดลหลอกเฉยๆนะครับ เป็นตัวหลอก แต่ไม่สามารถ save ไกได้จริงนะครับ ตัวนี้เนี่ยทำออกมาให้ save ไกได้จริงนะครับ แล้วก็ มิติงานก็เป็นงานไทยประดิษฐ์เหมือนเดิมนะครับ เป็น งานที่ขึ้นจากแผ่นวัสดุแล้วนำมาประกอบเข้าด้วยกันนะครับ แต่อันนี้เป็นเพียงโมเดลเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับ เป็นของสะสมนะครับ สะสมตั้งโชว์นะครับผม ก็งานก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็มาทำคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ ก็อาจจะได้ผลิตออกมานะครับจำหน่ายให้กับ นักสะสมนะครับ ที่ต้องการ สะสมพวกโมเดลไทยประดิษฐ์นะครับ เพื่อการศึกษานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ